ถั่วลายเสือคั่ว บวกถั่วเสือซ่อนลายคั่ว ซื้อ หนึ่ง คู่ราคา สามร้อยยี่สิบเก้า บาท สามารถคละรสชาติความอร่อยได้เลย แถมส่งฟรีกันไปเลย
เอาละค่ะจากเรื่องของโควิด มาต่อกันกับนะคะเรื่องของรัสเซียกับยูเครนกันต่อเลยคุณผู้ฟังคะอ่ะวันนี้นะคะหน้าหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับเนี่ยก็จะลงข่าวนะคะเกี่ยวกับมติของ ยู เอ็น เมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานก็รายงานให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันไปนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าจะตามกันแบบละเอียด เมื่อวานนะคะเมื่อวานในทางองค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เขาจัดการประชุมสมัชชาสมัยเร่งด่วนตามข้อเสนอนะคะของคณะมนตรีความมั่นคงแห่ง ยู เอ็น ซึ่งการอภิปรายเนี่ยนะคะก็ว่ากันว่าโอ้โหเป็นไปแบบดุเดือดเลยแล้วก็ยาวนานกว่าสองวัน และในที่สุดเนี่ยนะคะก็มีการลงคะแนนกันไปกับร่างข้อมตินะคะที่ไม่มีผลผูกพันนะคะไม่มีผลผูกพันก็เป็นมติของ นานาประเทศแต่ว่ารัสเซียนะคะก็ไม่มีผลผูกพันกับรัสเซียว่าเขาจะดำเนินการตามมติของทาง ยู เอ็น หรือเปล่าแต่ว่ายังไงก็ตามมติที่ออกมาเนี่ยคุณผู้ฟังคะก็หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดประเทศค่ะ ได้มีมติให้ทางรัสเซียนั้นถอนทหารพ้นยูเครนทันทีและไทยก็ร่วมอยู่ในมติที่ว่านี้ด้วยโดยในเสียงโหวตที่มีออกมาเนี่ยนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง ไม่เห็นด้วยเนี่ยห้าประเทศค่ะนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดประเทศไม่เห็นด้วยเนี่ยห้าประเทศห้าประเทศมีอะไรบ้างก็จะมีนะคะเอริเทรียเกาหลีเหนือซีเรียเบลารุส ส่วนจีนอินเดียปากีสถานเนี่ยอยู่ในกลุ่มประเทศที่งดออกเสียงงดออกเสียงมีทั้งหมดสามสิบห้าประเทศซึ่งในกลุ่มอาเซียนที่งดออกเสียงนะคะก็จะมีลาวแล้วก็มีเวียดนามค่ะนะคะยังไงก็ตามเนี่ยวันนี้หนังสือพิมพ์หลายฉบับใช้คำว่ามติของ ยู เอ็น เนี่ยประณามรัสเซียแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะตามข้อเท็จจริงเลย ข้อมติของ ยู เอ็น ฉบับนี้คุณผู้ฟังคะที่ผ่านการปรับแก้เนี่ยว่ากันว่าผ่านการปรับแก้มาหลายครั้งในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะไม่มีการใช้คำว่าประณามค่ะต้องขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยนะว่าไม่มีการใช้คำว่าประณามแต่ว่านี้ในหน้าหนังสือพิมพ์หลายฉบับในบ้านเราเนี่ย ใช้คำว่าประณาม ไม่ว่าจะเป็นในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ไทยร่วมหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดชาติมีมติประณามรัสเซียและอีกฉบับหนึ่งที่ใช้คำว่าประณาม ก็คือ ในหน้าหนังสือพิมพ์นะคะในหน้าหนังสือพิมพ์อย่างมติชน วันนี้มติชนเนี่ยก็จะใช้คำว่าประณามนะคะลงเอาไว้เป็นพาดหัวแต่ว่าจริงๆแล้วในรายละเอียดนะคะข้อมติที่มีออกมาไม่ได้มีการใช้คำว่าประณามนะคะการรุกรานของรัสเซียนะคะอย่างที่ต้องบอกกันว่าอย่างที่หลายๆประเทศเนี่ยคาดการณ์กันเอาไว้แล้วค่ะ ก็จะใช้คำว่าตำหนินะคะใช้คำว่าตำหนินะคะตำหนิด้วยถ้อยคำที่รุนแรงอย่างที่สุดต่อการรุกรานยูเครนโดยสหพันธรัฐรัสเซียนะคะซึ่งข้อมตินี้ก็เรียกร้องให้ทางรัสเซียเนี่ยยุติการรุกรานแล้วก็ถอนกำลังทหารออกจากยูเครนนั่นเองค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะที่กระทรวงต่างประเทศของไทยก็มีการเผยแพร่ข้อความบน Twitter นะคะเปิดเผยคำอธิบายการลงคะแนนเสียงของประเทศไทยค่ะที่ ได้ลงคะแนนใน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ประเทศนะคะที่ขอให้ทางรัสเซียนั้นได้ถอนทหารออกจากยูเครน โดยนะคะคำชี้แจงที่มีกันออกมาค่ะคุณผู้ฟังคะก็เป็นคำอธิบายหลังจากที่ทางคุณสุริยาจินดาวงศ์เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาตินะคะได้แถลงกลางที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยเร่งด่วนนะคะพิเศษเมื่อช่วงวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมาก็คือหนึ่ง ประเทศไทยนั้นได้พิจารณาร่างข้อมติอย่างรอบคอบและได้ลงคะแนนเสียงสนับสนุนนะคะข้อมติเนื่องจากว่าประเทศไทยนั้นให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อหลักการที่กำหนดเอาไว้ในกฎบัตรสหประชาชาติและก็หลักการของกฎหมายระหว่างประเทศโดยเฉพาะกับหลักการเคารพอธิปไตยบูรณภาพแห่งดินแดนและก็การไม่ใช้กำลังต่อรัฐต่างๆและก็สองการที่ประเทศไทยสนับสนุนข้อมติยังเป็นการย้ำถึงความห่วงกังวลอย่างลึกซึ้งต่อความยากลำบากของพลเมืองที่เดือดร้อนและผลกระทบด้านมนุษยธรรมต่อบริเวณที่มีการสู้รบและก็ความรุนแรงซึ่งในการนี้เราขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายนั้นปฏิบัติตามพันธกรณีของตนตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างครบถ้วน แล้วก็สามค่ะเรายังมีความห่วงกังวลต่อผลกระทบระยะยาวที่อาจจะเกิดขึ้นต่อความเป็นระเบียบระหว่างประเทศที่อิงพื้นฐานของกฎเกณฑ์และขอย้ำถึงข้อเรียกร้องให้เกิดสันติภาพและขอให้ทุกฝ่ายนั้นเพิ่มการหารือผ่านช่องทางต่างๆเพื่อให้สามารถนำไปสู่การหาทางออกอย่างสันติให้แก่สถานการณ์นี้ ซึ่งทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะคุณธนกรเองก็เปิดเผยแล้วค่ะคุณผู้ฟังว่าท่านนายกเนี่ยนะคะยังคงติดตามความคืบหน้าในการให้ความช่วยเหลือคนไทยในยูเครนอย่างใกล้ชิดแม้ว่าจะได้ให้ความช่วยเหลือคณะนะคะชาวไทยสองกลุ่มแรกเนี่ยจำนวนเก้าสิบหกคนมาแล้วที่เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยโดยสวัสดิภาพเมื่อช่วงวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมานะคะและก็เมื่อวานก็กลับประเทศไทยมาอีกกลุ่มหนึ่งนะคะจะมีการเดินทางกลับมาอีกระลอกหนึ่งก็ในช่วงวันที่สี่มีนาคมค่ะส่วนสถานการณ์การสู้รบนั้นนะคะคุณผู้ฟังคะ สถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นนะคะในยูเครนเนี่ยล่าสุดนะคะคุณผู้ฟังคะล่าสุดนั้นก็มีข่าวกันออกมาแล้วค่ะว่าสำหรับนะคะสำหรับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยูเครนโดยเฉพาะกับเรื่องของการเจรจาค่ะ ทางที่ปรึกษานะคะที่ปรึกษาของประธานาธิบดียูเครนค่ะได้มีการเปิดเผยกับรอยเตอร์ว่าคณะผู้แทนของยูเครนเนี่ยได้เดินทางไปเจรจารอบสองกับเจ้าหน้าที่ของรัสเซียเกี่ยวกับการหยุดยิงในสถานที่ที่ไม่เปิดเผยบริเวณชายแดนเบลารุสโปแลนด์ซึ่งรัฐบาลยูเครนประกาศเอาไว้ล่วงหน้าเลยว่าพวกเขาจะไม่ยอมรับกับการยื่นคำขาดซึ่งในประเด็นนี้นะคะผู้ฟังคะมีข่าวล่าสุดกันออกมาบอกว่าการเจรจารอบสองนะคะระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยไม่มีการลงมติใดๆค่ะคือทั้งสองฝ่ายเนี่ยบรรลุความเข้าใจในข้อกำหนดร่วมของทางเดินเพื่อมนุษยธรรมสำหรับพลเรือนในการอพยพลี้ภัยซึ่งทั้งสองฝ่ายนั้นจะประกาศหยุดยิงนะคะตลอดเส้นทางการลี้ภัยค่ะและจะให้มีการเจรจารอบใหม่โดยเร็วที่สุดอันนี้เป็นความคืบหน้าในการเจรจารอบสองที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันค่ะทางประธานาธิบดีปูตินนะคะได้โทรศัพท์พูดคุยกับประธานาธิบดีมาครงของฝรั่งเศส โดยบอกนะคะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม รัสเซียนั้นจะต้องบรรลุเป้าหมายในการทำให้ยูเครนนั้นปลอดทหาร และดำรงความเป็นกลางเพื่อไม่ให้เป็นภัยคุกคามต่อรัสเซียค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเมืองเคอร์เซนเมืองท่าของยูเครนเนี่ยซึ่งถือว่านะคะเป็น flashpoint ล่าสุดในการบุกยูเครนของรัสเซียเนี่ยทางกระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้เปิดเผยว่าเขาได้ยึดนะคะท่าเรือในทะเลดำซึ่งตั้งอยู่ในยุทธศาสตร์ที่สำคัญ และก็นับว่าเป็นเมืองใหญ่เมืองแรกที่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซียด้วย และนะคะวันนี้ที่เป็นประเด็นกันออกมาในหน้าหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับนะคะคุณผู้ฟังคะก็เห็นจะเป็นเรื่องนะคะเห็นจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกันกับศาล ไอ ซี ซี นะคะหรือว่าศาลโลกนั่นเองค่ะ โดยนะคะศาลอาญาระหว่างประเทศนะคะที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะว่ากันว่าได้เริ่มนะคะสืบสวนสอบสวนในประเด็นที่ทางรัสเซียนั้นนะคะได้บุก เข้าไปที่ยูเครน โดยเขาใช้คำคำนี้ว่ารัสเซียเนี่ยได้ก่ออาชญากรรมสงครามต่อมนุษยชาติ โดยทางอัยการได้ระบุเลยว่าตอนนี้ได้มีการรวบรวมหลักฐานที่ชี้มูลความผิดเอาไว้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ สำนักข่าวต่างประเทศคุณผู้ฟังได้มีการรายงานออกมาว่า คณะผู้แทนยูเครนและก็รัสเซียค่ะ ที่เตรียมเจรจารอบสองที่เบลารุสนะคะในวันพฤหัสบดีก่อนหน้านี้ในวันเดียวกันเนี่ยปรากฏว่ารัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนก็ออกมาบอกเลยว่ายูเครนเนี่ยพร้อมฟื้นการเจรจาแต่ว่ารัสเซียนั้นไม่ยอมเปลี่ยนแปลงข้อเรียกร้องและเขาจะไม่ยอมรับการยื่นคำขาดใดๆของรัสเซียในขณะที่ข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติเองก็ได้รายงานว่าสงครามในยูเครนเนี่ยทำให้มีผู้อพยพลี้ภัยเพิ่มขึ้นนะคะเกินหนึ่งล้านคนแล้วและส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็เดินทางไปโปแลนด์ประเทศเพื่อนบ้านทางตะวันตกส่วนการเสียชีวิตนะคะของพลเรือนรัฐบาลยูเครนได้รายงานว่ามีประชาชนนะคะเสียชีวิตไปแล้วกว่า สองพัน คนค่ะจากการโจมตีเป้าหมายพลเรือนทำให้ตอนนี้เนี่ยนะคะว่ากันว่าศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี ซี นะคะที่กรุงเฮกของเนเธอร์แลนด์เนี่ยได้เริ่มสืบสวนว่ารัสเซียเนี่ยก่ออาชญากรรมสงครามและอาชญากรรมต่อมนุษยชาติโดยทางอัยการระบุว่าได้รวบรวมหลักฐานที่ชี้มูลความผิดเอาไว้ระยะหนึ่งแล้วจนในขณะนี้นะคะมีประเทศต่างๆเนี่ยรวมทั้งหมด สามสิบแปด ประเทศได้ร่วมร้องเรียนจึงจะเปิดการสืบสวนอย่างเป็นทางการทันทีค่ะ แต่ว่าไงก็ตามเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะมีผลการสอบสวนออกมายังไงก็ตามรัสเซียไม่ได้เป็นประเทศนะคะใน สมาชิกนะคะหรือว่าอยู่ในกลไกของศาล ระหว่างประเทศที่ว่านี้เพราะฉะนั้นก็มีการมีผลสรุปการสอบสวนออกมาอย่างไรก็ไม่ได้เป็นผลนะคะต่อการตัดสินใจของรัสเซียนะคะ นี่แหละค่ะนะคะก็เป็นความเคลื่อนไหวหนึ่งละนะคะแต่มันไม่ได้ส่งผลอะไรต่อรัสเซียว่าใจรัสเซียนั้นเขาหยุดการบุกรุกเข้าไปในยูเครนแต่อย่างใดเลย ก็เรียกว่างานนี้เนี่ยนะคะรัสเซียเองก็ยังคงรุกคืบหน้ากันอยู่นะคะคุณผู้ฟังคะในแนวรบเนี่ยนะคะของในประเทศยูเครนณขณะนี้แหละค่ะซึ่งนะคะในส่วนของ ข่าวคราวนะคะที่มีกันออกมาเนี่ยเขาบอกว่าทหารรัสเซียก็ยังคงเดินหน้าถล่มเป้าหมายนะคะ กันเรียกว่าถล่มเป้าหมายในหลายๆเมืองรวมไปถึงเมืองคาคีฟนะคะโดยเฉพาะในกรุงเคียฟด้วยแล้วก็เมืองคาคีฟด้วย ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ ที่อยู่ในยูเครนณเวลานี้นะคะก็มีข่าวกันออกมาจากทางด้านของรัสเซียด้วยว่าตอนนี้เนี่ยกองทัพรัสเซียนะคะอันนี้เป็นการแถลงอย่างเป็นทางการนะคะจากทางกระทรวงกลาโหมของรัสเซียยอมรับเป็นครั้งแรกเลยว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยสูญเสียทหารไปแล้ว สี่ร้อยเก้าสิบแปด นายในการปฏิบัติหน้าที่และอีก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นายเนี่ยได้รับบาดเจ็บโดยข้อมูลนี้ก็แตกต่างอย่างมากนะคะจากข้อมูลของยูเครนค่ะที่ทางประธานาธิบดีนะคะเซเลนสกี้เนี่ยบอกว่ามีทหารรัสเซียถูกฆ่าตายไปประมาณ เก้าพัน นายค่ะพร้อมกับคุยอีกด้วยบอกว่ายูเครนเนี่ยสามารถทำลายแผนนะคะทำลายแผนของรัสเซียได้นะคะในช่วงเวลาแค่เพียงหนึ่งสัปดาห์ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะมีข่าวว่าปฏิบัติการในการบุกของปูตินเนี่ยคืบหน้าไปอย่างช้าก็เป็นเพราะว่ากองกำลังของทางรัสเซียนั้นมีปัญหาเรื่องของการส่งกำลังบำรุงแล้วก็เรื่องของความผิดพลาดทางยุทธวิธีนะคะและรวมไปถึงต้องเจอกับการรบต้านอย่างดุเดือดจากกองทัพยูเครนที่ด้อยกว่าทั้งด้านขุมกำลังแล้วก็อาวุธนะคะเพราะว่าในส่วนของยูเครนนั้นมีนักรบอาสาสมัครนะคะที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองแหละค่ะอ่ะก็ประเด็นความเคลื่อนไหวต่างๆเหล่านี้ก็คงต้องรอติดตามกันดู